พี่สมคะทำไมมันต้องเป็นโซล่าเซลล์ลอยน้ำอ่ะทั้งที่บนบกเราก็มีพื้นที่ตั้งเยอะแยะเลย
ที่นี้นะที่ผมปลูกเนี่ยมันร่มเยอะไง มันมีร่มไม้ร่มอะไรผมปลูกขึ้นมาเยอะมันพอร่มไม้พอร่ม
ค่ะ
ที่โซล่าเซลล์เนี่ยมันต้องการแสงใช่ไหม
ค่ะ
ต้องการแสงเอ๊ะ เราจะมาตั้งกลางแจ้ง มันก็ไม่ค่อยมีกลางที่กลางแจ้งใช่ไหมมันก็ร่มไม้เยอะแยะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมองลงไปที่สระน้ำเพราะสระน้ำมันแจ้งใช่ไหมมันไม่มีที่ร่มบัง
ค่ะ
มันก็สามารถรับแสงจากดวงอาทิตย์ได้ตลอดไง
อื
ก็สูบน้ำได้ทั้งวันเลย
ม โหแล้วพี่อยู่ไกลขนาดนี้พี่ไปเรียนรู้วิธีการมาจากไหนอะคะ
ปตท.เขามีการอบรมพลังงานชุมชน ที่จริงสนใจมานานแล้ว เพราะว่า ปัจจุบันนี้เราก็ใช้เครื่องสูบน้ำซึ่งเป็นระบบน้ำมันใช้เบนซิน
ค่ะ ค่ะ
พอดีผมปลูกเยอะโดยเฉพาะเพกามันต้องการน้ำตลอดไง ปีหนึ่งมันก็ต้นทุนค่าน้ำมันก็ 3,000-4,000 บาทนะครับพอดีได้ไปเรียนหลักสูตรนี้มาก็เลยมาทดลองทำเองนะครับ
อ๋อ อืม
และแผงเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่เราก็ต้องออกแบบเองนะก็กลุ่มที่ไปอบรมด้วยกันนั่นแหละมาช่วยๆกัน